สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่7-Eleven เท่านั้น
ร้อยเวรนะคะ
ครับผม
ดาบตำรวจสมศักดิ์บุญเรืองค่ะ
ร้อยเวรมันต้องนายเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับผม ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปจนถึงพันตำรวจโทนะครับ ดาบตำรวจไม่สามารถเป็นพนักงานสอบสวนได้นะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับร้อยเวรชื่ออะไรครับ
ร้อยเวรนะคะ
ครับผม
ดาบตำรวจสมศักดิ์บุญเรืองค่ะ
ร้อยเวรมันต้องนายเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับผม ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปจนถึงพันตำรวจโทนะครับ ดาบตำรวจไม่สามารถเป็นพนักงานสอบสวนได้นะ แล้วผู้กำกับชื่ออะไรครับผู้กำกับสภ.เนี่ย ฮัลโหลครับ
ผู้กำกับนะคะพันตำรวจเอกไพฑูรย์พรหมเขียนค่ะ
เป็นนรต.รุ่นไหนครับผม นักเรียนเตรียมทหารนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับร้อยเวรชื่ออะไรครับ
ร้อยเวรนะคะ
ครับผม
ดาบตำรวจสมศักดิ์บุญเรืองค่ะ
ร้อยเวรมันต้องนายเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับผม ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปจนถึงพันตำรวจโทนะครับ ดาบตำรวจไม่สามารถเป็นพนักงานสอบสวนได้นะ แล้วผู้กำกับชื่ออะไรครับผู้กำกับสภ.เนี่ย ฮัลโหลครับ
ผู้กำกับนะคะพันตำรวจเอกไพฑูรย์พรหมเขียนค่ะ
เป็นนรต.รุ่นไหนครับผม นักเรียนเตรียมทหารนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ